ขอเอาพริกออกนะไม่ไหวเผ็ด อืม จับปูกันซะหน่อย ปูสดมากค่ะ ส่วนตัวไม่กินปูดิบ ก็เลยต้องเอาไปต้มก่อน อันนี้จุ่มกับน้ำ อือ กักอย่างนี้เลย อือหือ